สวัสดีครับ พบกับพี่โตแล้วนะครับ มีเพื่อนสมาชิกใน YouTube ท่านหนึ่งนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาถามพี่โตว่า ถ้าเราต้องการวัดที่ดินให้ได้ ห้าสิบ ตารางวา เราต้องวัดความกว้างกับความยาวกี่เมตรนะครับ ก่อนที่เราจะไปคิดกันนะครับ เดี๋ยวพี่โตอยากให้ทุกคนดูอัตราส่วนของที่ดินก่อนนะฮะหนึ่งไร่หนึ่งไร่นะครับผมถ้าเราคิดเป็นตารางเมตร จะเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรนะครับ แต่ถ้าหนึ่งไร่ถ้าเราคิดเป็นตารางวาจะเท่ากับ สี่ร้อย ตารางวานะครับหนึ่งงานถ้าคิดเป็นตารางเมตรจะเท่ากับ สี่ร้อย ตารางเมตรหนึ่งงานถ้าคิดเป็นตารางวาจะเท่ากับ หนึ่งร้อย ตารางวานะครับหนึ่งตารางวาจะเท่ากับ สี่ ตารางเมตรนะครับผมหลังจากที่เราจำอัตราส่วนนี้ได้นะครับผมเราก็จะมาเริ่มคิดกันเลยนะครับ โดยวิธีการคิดนะครับพี่โตจะแบ่งที่ดินออกเป็นสองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือเป็นรูปเป็นที่ดินรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็แบบที่สองก็จะเป็นที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมถ้าเป็นที่ดินรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ทั้งสี่ด้านจะต้องเท่ากันหมดนะครับผมวิธีคิดนะครับผมเราก็ต้องมาดูที่โจทย์ที่เขาให้มานะฮะโจทย์ที่เขาให้มาตรงนี้เป็นหน่วยตารางวานะฮะแต่หน่วยวัด ที่บอกมาเป็นหน่วยเมตรนะครับผมเพราะฉะนั้น หน่วยตารางวากับหน่วยหน่วยเมตร มันคนละหน่วยกันนะครับผมเราก็จะต้องแปลงจาก ห้าสิบ ตารางวา ให้เป็นตารางเมตรก่อนนะครับผมวิธีแปลง ห้าสิบ ตารางวาให้เป็นตารางเมตรนะครับ ก็คือเอา ห้าสิบ ตั้งนะครับผมห้าสิบ ตั้งคูณด้วย สี่ เท่ากับ สองร้อย สองร้อย อันนี้ก็คือเป็น สองร้อย ตารางเมตรนะครับห้าสิบ ตรงนี้มาจากไหน ห้าสิบ ตรงนี้ก็คือ ห้าสิบ ตารางวาตรงนี้นะครับผมส่วนคูณสี่เลขสี่ตรงนี้มาจากไหน เลขสี่ตรงนี้ก็มาจากตรงนี้ครับผมหนึ่งตารางวาจะเท่ากับ สี่ ตารางเมตรนะครับ พอเราเอา ห้าสิบ มาคูณ สี่ เราก็จะได้เนื้อที่จาก ห้าสิบ ตารางวามาเป็น สองร้อย ตารางเมตรนะครับ วิธีคิดก็คือถ้าเป็นรูปถ้าเป็นแปลงที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผมทั้งสี่ด้านเนี่ยมันเท่ากันนะฮะเราก็เอาทั้งสองด้านนี้นะครับผมมาคูณกัน สิบสี่จุดห้า จุดหนึ่งห้า คูณ สิบสี่จุดหนึ่งห้า เท่ากับ สิบสี่จุดหนึ่งห้า คูณ สิบสี่จุดหนึ่งห้า เท่ากับ เท่ากับ สองร้อยจุดสองสองสองห้า นะครับ สองร้อยจุดสองสองสอง ห้า ตารางเมตรนะครับมันจะมีส่วนที่เกินมาก็คือว่าถ้าเราเอา สิบสี่จุดหนึ่งห้า มาคูณกับ สิบสี่จุดหนึ่งห้า มันจะได้ส่วนที่เกินมาแต่ถ้าเราเอา สิบสี่จุดหนึ่งสี่ มาคูณกับ สิบสี่จุดหนึ่งสี่ มันก็จะขาด สองร้อย นะครับผมก็เลยพี่โตก็เลยเลือกเป็น สิบสี่จุดหนึ่งห้า คูณกับ สิบสี่จุดหนึ่งห้า นะฮะมันก็จะเกิน สองร้อย มานิดนึงนะครับผมแต่ว่าเราก็จะคิดง่ายๆนะครับผมคิดง่ายๆก็คือเราก็จะตัดเศษออกไปก็จะเอาแค่สองร้อยนะครับ ก็จะเท่ากับก็จะสองร้อย ตารางเมตรอันนี้ก็จะเท่ากับห้าสิบ ตา รางวานั่นเองนะครับผม สองร้อย ตารางเมตรกับห้าสิบตารางวานะครับผมเนื้อที่เนี่ยมันเท่ากันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสองร้อยตารางเมตรหรือห้าสิบตารางวาเนื้อที่มันเท่ากันเลยนะครับแต่ว่ามันต่างกันอยู่ที่หน่วยนะครับผมหน่วยตารางเมตรกับหน่วยตารางวาแค่นั้นเองนะครับผมก็หมายความว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสแปลงนี้ก็คือ ห้าสิบตารางวานะครับผม ห้าสิบ ตารางวา หรือ สองร้อย ตา รางเมตรนะครับผมในตัวอย่างที่สองนะครับผมเราจะมาคิดเป็น พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันบ้างนะครับผมพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็เหมือนเดิมนะครับผมโจทย์ของเราก็คือ วัดให้ได้ห้าสิบตารางวาแล้วก็ความกว้างกับความยาวเนี่ย ก็ยังเป็นเมตรอยู่นะครับผมนี่ฮะก็ก็ยังเป็นเมตรอยู่นะครับผมหน่วยวัดที่เราใช้วัดก็ยังเป็นเมตรอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาแปลงหน่วยจากห้าสิบตารางวาให้มาเป็นตารางเมตรก่อนนะครับผม วิธีคิดก็เหมือนกันนะครับ ให้เราเอาห้าสิบ ห้าสิบตารางวาตัวนี้นะฮะมา คูณกับ สี่นะครับผม ห้าสิบคูณสี่เท่ากับ สองร้อย สองร้อยตัวนี้ก็คือสองร้อยตารางเมตรนะครับผมสองร้อยตารางเมตรหรือห้าสิบตารางวานั่นแหละนะครับผมเนื้อที่เท่ากันนะฮะด้วยความที่พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม ด้านนี้ กับด้านนี้เท่ากัน ด้านนี้ กับด้านนี้เท่ากันเพราะฉะนั้นเราสามารถเอาด้านนี้กับด้านนี้มาคูณกันได้เลยนะครับผม คูณ กับสิบ เท่ากับ สองร้อย ตารางเมตรนะครับคำตอบที่เราได้ก็คือสองร้อยตารางเมตรนะครับ สองร้อย ตารางเมตร ก็จะเท่ากับ ห้าสิบ ตารางวา นั่นเองนะครับผม สองร้อยตารางเมตรกับห้าสิบตารางวาเนื้อที่เท่ากันแตกต่างกันแค่หน่วยตารางเมตรกับหน่วยตารางวาแค่นั้นเองนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนะครับผมพี่โต อยากทำตัวอย่างอีกสักหนึ่งตัวอย่างให้ได้ดูนะฮะในกรณีที่ถ้าพื้นที่ของเรานะครับผมแปลงเนี้ย แปลงเนี้ยนะครับผม มันเป็นแปลงใหญ่สิบไร่เลยนะฮะสิบไร่เลยแล้วเราต้องการวัดที่ดิน จากแปลงใหญ่เนี่ย ออกมาสักห้าสิบตารางวานะครับผม แล้วเรารู้ว่าระหว่างระหว่างจุดนี้ ลากเส้นมาลากเส้นวัดที่มามาถึงจุดนี้ ความยาว สี่สิบเมตรนะครับนี้สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือว่าความฟ้างจากจุดเนี้ย มาถึงมาจากจุดเนี้ยมาเนี่ยมันฟ้างเท่าไหร่นะครับผม คือเรารู้ความยาวแค่ด้านเดียวเพราะว่าเราเราวัดเราวัดจากความยาวด้านเดียวนี้ได้นะฮะแต่เราไม่รู้ความฟ้างนะครับผมแล้วเราต้องการแบ่งที่ดินออกมาแค่ห้าสิบตารางวาจากหนึ่งจากสิบไร่นะครับผมวิธีคิดก็ง่ายๆนะครับผม หน่วยที่เราต้องการก็คือห้าสิบตารางวาตรงนี้มันเป็นตารางวาใช่ไหมฮะส่วนหน่วยในการใช้วัดเนี่ยมันเป็นเมตรเพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมนะครับผมเอาห้าสิบตั้ง คูณด้วยสี่ เท่ากับ สองร้อย สองร้อยตัวนี้ก็จะเป็นก็จะเท่ากับสองร้อยตารางเมตรนะครับผม ทีนี้เราก็จากห้าสิบตารางวาเราก็แปลงมาเป็นสองร้อยตารางเมตรแล้วนะครับผมมันก็จะได้หน่วยเดียวกับ หน่วยที่เราใช้วัดแล้วนะฮะเรารู้แล้วแหละว่าจากจากหลักเนี้ย มาถึงหลักนี้ มันยาวสี่สิบเมตรนะครับผม ก็คือด้านยาวแต่เราต้องการด้านฟ้างว่าด้านฟ้างเนี่ยมันจะฟ้างเท่าไหร่นะฮะให้เราเอาสองร้อยตรงนี้นะครับผมตั้ง แล้วก็เอามาหาร กับสี่สิบนะฮะ อธิบายง่ายๆก็คือให้เราเอาพื้นที่เต็ม พื้นที่เต็มก็คือสองร้อยตารางเมตรเนี่ยตั้งแล้วก็มาหารกับความยาวก็คือสี่สิบเมตรตรงนี้นะครับผมเท่ากับ สองร้อยหาร สี่สิบ เท่ากับ ห้านะครับผมคำตอบก็คือห้านะฮะ สองร้อยหารสี่สิบเท่ากับห้านะครับผม ตอบเลขห้าตรงนี้นะครับผมก็คือด้านกว้างนั่นเองนะฮะ แล้วก็เอามาใส่ได้เลยนะครับผม ห้าเมตร ตอนนี้เราก็ได้ด้านยาวสี่สิบเมตร แล้วก็ได้ด้านกว้างห้าเมตรแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะเอาสี่สิบเมตรมาคูณกับห้าเมตรนะครับ สี่สิบ คูณห้า เท่ากับสอง ร้อย ตารางเมตรนะครับผม นั่นหมายความว่า ด้านยาว สี่สิบเมตรด้านกว้างห้าเมตรนะครับผมเราก็วัดนะครับผมวัดจากจุดนี้ มาให้ได้ห้าเมตรนะครับผมห้าเมตรก็สมมุติว่าอยู่ตรงนี้แล้วกันนะฮะห้าเมตรแล้วก็วัดจากจุดนี้ มาถึงจุดนี้ให้ได้ห้าเมตรนะครับผมก็สมมุติว่าตรงนี้เป็นห้าเมตรนะฮะ นี่ครับ เราก็จะได้ด้านยาวซึ่งเป็นจากมุมนี้ มาถึงตรงนี้ ห้าเมตรเอ่อสี่สิบเมตรแล้วก็มุมนี้ จากมุมนี้สี่สิบเมตรเหมือนกัน นะครับผมแล้วก็จากมุมนี้มาถึงมุมนี้ <coughs> ห้าเมตรนะครับ แล้วก็จากมุมนี้มาถึงมุมนี้ก็ห้าเมตร เราก็จะได้เนื้อที่ตรงเนี้ย ห้าสิบ ตารางวา หรือถ้าตีเป็นตารางเมตรก็คือ สองร้อย ตารางเมตรนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับ สวัสดีครับ